สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ โรงเรียนอนุบาลอุดมพันธ์นะคะ วันนี้พบกับคุณครูทิพวรรณในรายวิชา คณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เรื่องการวัดน้ำหนักเป็นกิโลกรัม โดยใช้เครื่องชั่งสปริงค่ะ ในสไลด์การสอนในวันนี้นะคะ คุณครูมีคลิปวิดีโอการสอนจากสสวท แปะไว้ในสไลด์การสอนให้นักเรียนได้ศึกษาเพิ่มเติมด้วยนะคะ โดยคลิปนี้นะคะชื่อว่าการวัดน้ำหนักเป็นกิโลกรัม โดยใช้เครื่องชั่งสปริงค่ะ เอกสารประกอบการเรียนในวันนี้นะคะ เป็นหนังสือคณิตศาสตร์เล่มสีม่วงนะคะ ค่ะ เรามาดูสไลด์แรกกันเลยนะคะ <coughs> สไลด์แรกนะคะ คุณครูจะมีรูปภาพ 2 รูปภาพนะคะ ให้นักเรียนไว้เปรียบเทียบนะคะ โดยรูปแรกนะคะก็คือมีข้าวสารนะคะ 1 ถุง แล้วก็ถุงลูกแก้วใช่ไหมคะ วางอยู่บนเครื่องชั่ง 2 แขนอย่างง่ายนะคะ โดยข้อความประกอบเขาบอกว่า ข้าวสารหนักเท่ากับ 20 ลูกแก้วนะคะ ในรูปที่ 2 มีข้าวสารและบล็อกไม้นะคะ ที่วางอยู่บนเครื่องชั่งสปริง 2 แขน โดยมีข้อความว่าข้าวสารหนักเท่ากับ 8 บล็อกไม้นะคะ นักเรียนคะคำตอบ ถ้าคำตอบ 2 สิ่งนี้ได้ไม่เท่ากัน เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าจริงๆแล้วข้าวสารหนักเท่าไหร่ เพราะว่าเราใช้หน่วยกลางในการวัดอยู่ 2 แบบใช่ไหมคะ เรามาดูสไลด์ต่อไปค่ะ นักเรียนคะ เมื่อสักครู่เราใช้หน่วยวัดกลางใช่ไหมคะ เป็นหน่วยวัดที่ใช้ในการทดสอบอยู่ 2 ชนิด โดยเราจะไม่ทราบค่าได้เลยว่าน้ำหนักที่แท้จริงของถุงข้าวสารเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ เรามาทำความรู้จักกับเครื่องชั่งสปริงได้เลยค่ะ จากรูปภาพที่นักเรียนได้เห็นในวันนี้นะคะ นักเรียนเคยเห็นไหมคะ ว่าเครื่องชั่งสปริงหน้าตาแบบนี้ นักเรียนเคยเจอที่ไหนมาบ้าง แน่นอนค่ะ นักเรียนอาจจะเคยเจอ บางคนอาจจะเคยเจอ บางคนอาจจะไม่เคยเจอ โดยส่วนมากเราจะพบเห็นได้ตามร้านค้าตลาดทั่วไปใช่ไหมคะ เวลาเราไปซื้อของอย่างเช่นเราไปซื้อผัก หรือซื้อหมูซื้อไก่นะคะ เราอยากได้ 1 กิโลนะคะ แม่ค้าก็จะหั่นเนื้อหั่นหมู แล้วก็ไปใช้ในเครื่องชั่งสปริงเครื่องนี้เพื่อที่จะวัดน้ำหนักของสิ่งที่เราต้องการได้เที่ยงตรงนะคะ เรามาดูส่วนประกอบแรกค่ะ ตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าจานวางสิ่งของที่จะชั่งนะคะต่อไปค่ะ ตรงนี้คือเข็มชี้น้ำหนักนะคะ ต่อไปตัวเลขที่กำหนดบนหน้าปัดนะ กำหนดบนหน้าปักเขาเรียกว่าตัวเลขแสดงน้ำหนักนะคะ โดยบอกน้ำหนักเป็นหน่วยนะคะ หน่วยในการวัดของเครื่องชั่งนี้นะคะ บอกเป็นกิโลกรัมนะคะ โดยใช้ตัวย่อเป็นกกจุดนะคะ นักเรียนคะ จากสไลด์แรกที่เราเอาข้าวสารใช่ไหมคะ ไปชั่งกับเครื่องชั่งสปริงขออภัยค่ะ ไปชั่งกับเครื่องชั่งสองแขนอย่างง่าย โดยใช้หน่วยกลางวัดอยู่ 2 ชนิดใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะมาทราบค่าหรือค่า ของน้ำหนักของข้าวสารถุงนี้ได้โดยการชั่งในเครื่องชั่งสปริงนะคะ ก่อนชั่งนะคะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าเข็มชี้น้ำหนักเนี่ยจะชี้อยู่ที่เลข0นะคะ โดยตำแหน่งของจานเนี่ยจะไม่เอียงไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ จะอยู่ตรงกลางกึ่งกลางพอดี แล้วก็อยู่ในระดับเดียวกันหมดเลยนะคะ เมื่อเราวาง ข้าวสารนะคะลงไป ปรากฏว่าเลขชี้น้ำหนักนะคะ หรือว่าเข็มชี้น้ำหนักเนี่ยชี้ไปที่เลข1ซึ่งหมายความว่าข้าวสารถุงนี้เนี่ยหนัก1กิโลกรัมหรือ1กกจุดค่ะ เห็นไหมคะ เครื่องชั่งน้ำหนักเนี่ยสามารถชั่งน้ำหนักสูงสุดได้เท่าไหร่คะ จาก0จนถึงเท่าไหร่คะ5แสดงว่าเครื่องชั่งน้ำหนักเครื่องนี้นะคะ สามารถชั่งน้ำหนักได้สูงสุดแค่5กิโลกรัมนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาชั่งองุ่นและลองกองกันดูนะคะ ว่าน้ำหนักจะอยู่ที่เท่าไหร่ เครื่องชั่งแรกนะคะ เครื่องชั่งองุ่นนะคะ โดยเข็มชี้นะคะ ชี้ไปที่เลข3หมายความว่าองุ่นหนัก3กิโลกรัม และ เครื่องชั่งเครื่องที่2นะคะ ลองกองค่ะ เข็มชี้ไปที่เลขเท่าไหร่คะ เลข5ดังนั้นลองกองจึงมีน้ำหนัก5กิโลกรัมค่ะ เราลองมาเปรียบเทียบกันนะคะ ระหว่างลองกองและองุ่น อันไหนมีหนักและเบากว่ากันค่ะ สามารถสรุปได้ดังนี้นะคะ ลองกองหนักกว่าองุ่น ในทางกลับกันองุ่นเบากว่าลองกองนั่นเองค่ะ ทีนี้เราลองมาดูสไลด์นี้นะคะ โดยเขาจะให้นักเรียนเติมคำตอบลงไปในช่องว่างนะคะ โดยคุณครูมีสัตว์อยู่3ชนิดนะคะ ก็จะมีปลา กุ้ง และไก่ใช่ไหมคะ โดยวางทั้งหมดวางอยู่บนตาชั่ง หรือเครื่องชั่งสปริงนั่นเองค่ะ โดยแต่ละชนิดเรามาสังเกตที่เข็มชี้น้ำหนักนะคะ ว่าเข็มชี้ไปที่เลขใดบ้าง อันแรกนะคะ ปลาค่ะ ปลาเข็มชี้มาที่เลขเท่าไหร่คะ ชี้มาที่เลข 4 ดังนั้นน้ำหนักของปลา 3 ตัวนี้มีน้ำหนักเท่ากับ 4 กิโลกรัมค่ะ ที่ 2 นะคะ กุ้งค่ะ กุ้งเข็มชี้ไปที่เลขเท่าไหร่คะ เข็มชี้ไปที่เลข 2 หมายความว่า น้ำหนักของกุ้งหนักเท่ากับ 2 กิโลกรัม และไก่ 2 ตัวใช่ไหมคะ วางไว้บนเครื่องชั่งแล้วนะคะ ก็จะเข็มชี้ไปที่เลข 3 ดังนั้นไก่ 2 ตัวมีน้ำหนักอยู่ที่ 3 กิโลกรัม นักเรียนคะ เราสามารถทราบได้ไหมคะว่า สิ่งไหนหรือสัตว์ชนิดใดที่มีน้ำหนักหนักที่สุดและเบาที่สุดค่ะ โดยเรียงลำดับได้เลยนะคะ สิ่งที่หนักที่สุดก็คือ ปลาและสิ่งที่เบาที่สุดก็คือ กุ้งค่ะ คุณครูจะมีเฉลยให้นักเรียนดูด้วยนะคะ เรามาดูเฉลยกันได้เลยค่ะ เห็นไหมคะคำตอบของเราง่ายนิดเดียวเพียงแค่เราดูเข็มชี้น้ำหนักว่าเข็มชี้ไปที่เลขใด แสดงน้ำหนักจำนวนกิโลกรัมตามเลขนั้นค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ คุณครูก็มีสิ่งของ มีผลไม้ น้ำตาล และก็มันเทศใช่ไหมคะ วางอยู่บนตาชั่งหมดเลย โดยให้นักเรียนสังเกตนะคะว่าตาชั่งแต่ละเครื่องเนี่ยมันมีน้ำหนักสูงสุดไม่เท่ากันนะคะ โดยเครื่องชั่งเครื่องแรกนะคะ ที่ชั่งทุเรียนนะคะ เรามาดูนะคะว่าน้ำหนักสูงสุดของเครื่องชั่งนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มีค่าเท่ากับ 10 ค่ะ โดยเข็มชี้ไปที่เลขอะไรคะ เข็มชี้ไปที่เลข 6 ค่ะ ขออภัยค่ะ เข็มชี้ไปที่เลข 7 ดังนั้นทุเรียน 2 ลูกนี้มีน้ำหนัก 7 กิโลกรัมค่ะ ต่อไปนะคะ ตาชั่งเครื่องที่ 2 เครื่องกลางนะคะกำลังชั่งถุงน้ำตาลทั้งหมด 4 ถุงใช่ไหมคะ โดยน้ำหนักสูงสุดของเครื่องชั่งนี้อยู่ที่เท่าไหร่คะ 20 กิโลกรัมนั่นเองค่ะ ดังนั้นน้ำตาล 4 ถุงหนักเท่าไหร่คะ ดูนะคะว่าเข็มชี้เลขอะไร จากที่นักเรียนได้ดูแล้วนะคะ เข็มชี้เลขไปที่เลข 10 ดังนั้นน้ำตาล 4 ถุงจึงมีน้ำหนักอยู่ที่ 10 กิโลกรัมค่ะ และสุดท้ายมันเทศนะคะ น้ำหนักสูงสุดของเครื่องชั่งนี้อยู่ที่ 5 กิโลกรัม โดยที่เครื่องชั่งชี้ไปที่เข็มชี้น้ำหนักไปชี้ที่อะไรคะ เลข 4 ดังนั้นมันเทศจึงมีน้ำหนัก 4 กิโลกรัมค่ะ คุณครูจะให้นักเรียนเรียงลำดับนะคะ น้ำหนักหนักที่สุดไปจนถึงเบาที่สุด หนักที่สุดคืออะไรคะ หนักที่สุดคือน้ำตาลที่หนักถึง 10 กิโลกรัม และเบาที่สุดคือมันเทศหนักเพียง 4 กิโลกรัมค่ะ เราไปดูเฉลยกันได้เลยนะคะ เฉลยของคุณครูค่ะ เห็นไหมคะว่าจะเห็นว่ามีเครื่องชั่งที่สามารถชั่งน้ำหนักได้สูงสุดที่แตกต่างกัน ดังนั้นนะคะ ในการที่เราจะเลือกอ่านน้ำหนัก ให้เราดูที่เข็มชี้น้ำหนักนะคะ ว่าเข็มชี้ไปที่เลขใด น้ำหนักก็จะมีค่าเท่ากับจำนวนเลขนั้นนะคะ โดยมีหน่วยเป็นกิโลกรัมค่ะ ในข้อนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนโยงนะคะ โยงเส้นเพื่อที่จะดูว่าจากข้อความที่กำหนดให้ข้างบนนะคะ 9 กิโลกรัม 15 8 และ 12 ตรงกับเครื่องชั่งน้ำหนักเครื่องใดนะคะ โดยให้เราดูเข็มชี้นะคะ เข็มชี้ตัวเลขนะคะ ประกอบด้วยให้มันตรงกับตัวเลขนะคะ คุณครูก็จะมีเฉลยให้เหมือนเดิมนะคะ เราไปดูเฉลยกันได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ สับปะรดนะคะ มีน้ำหนัก 8 กิโลกรัม คุณครูก็ชี้โยงไปที่ข้อความที่เขียนว่า 8 กิโลกรัม ขนุนนะคะ มีน้ำหนักถึงเท่าไหร่คะ มีน้ำหนัก 12 กิโลกรัม คุณครูก็โยงเส้นไปที่เลข 12 กิโลกรัม ข้าวสารหนัก 15 กิโลกรัม คุณครูก็โยงเส้นไปที่ข้อความ 15 กิโลกรัม และสุดท้ายค่ะ ฟักทองหนักทั้งหมด 9 กิโลกรัม คุณครูก็โยงเส้นไปที่ 9 กิโลกรัมค่ะ นักเรียนคะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้ก็คือเครื่องชั่งสปริงนะคะ การใช้เครื่องชั่งสปริงเนี่ย ก่อนชั่งสิ่งใดนะคะ เราต้องสังเกตก่อนว่าเข็มชี้น้ำหนักเนี่ย มันอยู่ที่เลข 0 หรือเปล่านะคะ เมื่อชั่งเสร็จแล้วนะคะ เราจะอ่านค่าน้ำหนักโดยดูที่ตัวเลขที่เข็มชี้นะคะ ในหน่วยกิโลกรัมนั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูก็ต้องขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า